สวัสดีครับ วันนี้ก็ มี นะพระ อีกแบบหนึ่ง มาแนะนำให้เพื่อนรู้จัก คือเอาว่าผมก็ไม่แน่ใจว่านะครับ อันนี้ออกตัวก่อนนะ ไม่ทราบว่าเป็นพระ เกจิท่านใดสร้าง นะ ท่านใดสร้าง แต่ด้วยลักษณ์นะครับด้วยรูปลักษณ์งานศิลปะแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่าเนี่ยไหม คล้ายๆกับเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อกลวย หรืออาจจะเป็นของ นะวัด ทางอยุธยาหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่โอเคครับ เราก็ ถ้ามองในแง่ของศิลปะ ถ้ามองในแง่ของ การสร้างแล้วเนี่ย ผมว่าพระองค์นี้ก็มีการสื่อถึงนะ สื่อเหมือนขุนแผนและนั่งอยู่บน พลายกุมารน่ะ พลายกุมารน่ะ คือท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าพระขุนแผนเนี่ยนะ และมีพลายกุมารเนี่ยก็สร้างกันมาเพื่ออะไรเพื่อบางอย่างเนี่ยเห็นไหมหลายๆสำนักนะ อย่างหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ นะครับ ท่านก็มีอย่างเงี้ย นั่งบน พิมพ์พระขุนแผนและนั่งบนพลายกุมารหลายสำนักหลายสำนักไม่ใช่แค่หลวงปู่ทิม แต่ที่หลวงปู่ทิมเนี่ยดังมาก เป็นพระที่มีราคาแพงละเป็นพระที่มีราคาสูงละ แต่อย่างนี้ก็เป็นงานหล่อโบราณเหมือนกัน เป็นเนื้อชิ้นเนื้อออกเขียวๆนะเพื่อนๆเป็นโลหะนะครับ เป็นงานโลหะหล่อ และมันพิมพ์สองหน้าด้วย นี่คืองานที่แบบว่า ถ้าเพื่อนรู้จักถ้าเพื่อนดูเป็น ถ้าเพื่อนดูแล้วมัน มีโอกาสเป็นพระดีได้เนี่ย ผมก็อยากจะให้เก็บนะ เพราะว่าอะไร เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วขุนแผนนะ ในเรื่องมหาเสน่ห์ นะเรื่องของความแคล้วคลาดเนี่ยแน่นอนท่านเป็น นักรบอ่ะ นะ และการนั่งบน พายกุมารอย่างเงี้ย มันก็มีตำรับตำรานะ มันมีเรื่องเล่ามากมายหลายอย่างอ่ะ เพื่อนๆก็ไปหาข้อมูลใน Google เอา นะ ส่วนตัวผมก็จะไม่เล่าให้มากมายหรอกเพราะว่า ข้อมูลพวกนี้ นะมันมีการถ่ายทอดไปทางละคร ทางหนัง นะและโดยเฉพาะในเรื่องของข้อมูลเนี่ยมันมีมากมายหลากหลายนะครับ เพื่อนสามารถที่จะเข้าไปศึกษาและก็เข้าไปหาข้อมูลกันได้ นะ แต่ที่จะบอกว่า เฮ้ย พระแนวนี้พระสไตล์นี้นะครับ นะ คนที่ทำคนที่สร้างเนี่ยหรือพระเกจิที่ทำที่สร้างเนี่ย ผมว่าท่านก็มีเจตนาที่ดี นะครับ และเป็นงานหล่อ ถ้าเป็นงานหล่อขึ้นมาก็มันก็จะพิเศษขึ้นมาอีก เพราะอะไรเพราะในเรื่องของวัตถุดิบในเรื่องของการสร้างในเรื่องของกระบวนการทำเนี่ย มันก็จะไม่ใช่เหมือนทำเหมือนเนื้อดินหรือเนื้อว่านเนื้ออะไรก็แล้วแต่ที่มัน ผสมกันออกมาแล้วก็ไปกดไปกดไปกดแต่ว่าการกระบวนการหล่อการสร้างการทำพวกนี้มันต้องมี นะ ขั้นตอน และกระบวนการในการทำเนี่ยค่อนข้างที่จะ ซับซ้อน นะอย่างเรื่องเนื้อโลหะ แต่ผ้าสไตล์อย่างเงี้ยนะครับจะเห็นแบบว่า มันจะแตกๆอย่างเงี้ยมันมีรอยร้าวมันมีรอยเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเกิดจากขบวนการสร้างหรือเกิดจากการผสมโลหะหรือเปล่าหรือมันเป็นเอกลักษณ์ถ้าผ้ารุ่นนี้มันจะต้องมีรอยร้าวรอยแตกหรือเปล่า ถ้าเป็นสำนักนี้นะหรือวัดนี้นะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลนะครับถ้าเพื่อนๆรู้จักหรือเพื่อนๆเห็นแล้วมันน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ก็ คอมเมนต์เข้ามาให้ข้อมูลกันเข้ามาแต่ที่ผมชอบเนี่ยผมดูแล้วพิมพ์พระมันชัดเจนดี พิมพ์พระมันชัดนะอย่างเพื่อนดูดิทั้งหน้าอันนี้ด้านนี้ด้านหน้าด้านหลังนะ และกระบวนการตัดพระเนี่ยนะผมดูจากการตัดการอะไรแล้วมันก็ไม่ได้ตัดจากเครื่องอ่ะก็เรียกว่าไม่ได้ มันอาจจะเป็นการตัดด้วยใช้ วัสดุที่มันอาจจะเป็น สิ่วหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นของมีคมที่เอามาตัดมันไม่ใช่เหมือนตัดแบบ ใช้เครื่องตัด นะเหมือนผ้าปั๊มทั่วไปเราจะมีเครื่องกระแทกเครื่องตัดแต่ว่าอย่างเงี้ยหล่อออกมาแล้วอาจจะนะ ใช้ ของมีคมอ่ะตัดมันถึงมีเหลี่ยมมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือสิ่งที่มัน แสดงออกถึงอะไร แสดงออกว่าพระแบบเนี้ยหรือองค์นี้น่าจะมีอายุ ไม่ใช่พระใหม่แน่ไม่ใช่พระเพิ่งทำมาแน่ น่าจะมีอายุเกิน50 ปีอ่ะ ถูกไหม ถูกไหม นี่คือวิธีสังเกตของผมน่าจะถูกจะผิดยังไงผมก็ ไม่ฟันธงอ่ะแต่ว่าด้วยความคิดด้วยการดูกายภาพด้วยการดูจาก นะศิลปะแล้วเนี่ย บางคนก็บอกว่าพิมพ์อย่างเงี้ยอาจจะเป็นยุคโน่นเลย นะการหล่อแบบนี้อาจจะเป็นย้อนไปถึงเรื่องวัดใหญ่ชัยมงคลอะไรอย่างนี้หรือบางทีก็จะบอก บางคนก็บอกว่าพิมพ์อย่างนี้ที่เข้าไปหาข้อมูลดูนะใน Google บอกว่าเป็น ลักษณะของเหมือนหลวงพ่อกลวยประมาณอย่างเงี้ยยุคต้นๆ แต่อย่างไรก็ตามที่ผมบอกว่า ถ้าเพื่อนๆรู้พิมพ์รู้จังเอ้ยรู้การสร้างรู้ ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับเฮ้ยพระอย่างนี้สวยนะ งานศิลปะแบบนี้สวยนะผมชอบในเรื่องของความคมชัดไงความคมชัดความเรียบร้อยนี่ผมเอาไปล้างนะผมก็เอาไปล้างแต่ก่อนมีคราบสกปรกพอเราเอาไปล้างน้ำร้อนเนี่ย เอาไปล้างน้ำอุ่นเนี่ยแล้วก็ปัดฝุ่นปัดอะไรออก ก็ดูพิมพ์สวยงามดี สวยงามดี นะแต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นของดีของแท้และทันยุคเกจิอาจารย์ที่ผมกล่าวมาเนี่ยปลุกเสกได้ปลุกกลวยอย่างเงี้ยถือว่าดีมากเลยนะ ดีมากเลยนะผมว่า ถ้าหลวงพ่อกลวยสร้างก็โอ้ นะอาจจะเป็นต้นแบบให้ทางหลวงพ่อปู่ทิมเนี่ยวัดละหารไร่เนี่ยมาทำเนื้อ นะครับ เอามาทำพระแบบเนี้ยพิมพ์แบบเนี้ย ผงพรายกุมารท่านน่ะอันโด่งดังอ่ะราคาไม่อะไรนะเป็นหลักแสนนะ สวยๆนะครับ เนี่ยครับคือสิ่งที่เราถึงบอกว่าการเสพงานศิลปะการเสพงานที่มันเป็น นะ พระเครื่องเนี่ยเราสามารถที่จะไป โยงกับยุคโน้นยุคนี้ยุคไหนเป็นยุคต้นถ้ายุคต้นแล้วมันก็จะมีคนทำล้อพิมพ์กันออกมาให้มันใกล้เคียงกัน ถูกไหมครับ ล้อพิมพ์กันออกมาใกล้เคียงกัน นะท่านก็จะสังเกตเห็นไหมหลวงปู่ทิมท่านก็อย่างเงี้ยมีนอนนั่งบนผงพายกุมารอย่างเงี้ยแล้วก็มีหลายวัดเพื่อนๆมีหลายวัดไม่ใช่วัดแค่หลวงปู่ทิมทำนะครับฉะนั้นแล้วถ้าเพื่อนเจอเพื่อนเห็นเพื่อน นะรู้จักก็ เก็บได้ เก็บได้เลย นะเพื่อนๆเก็บได้เลยไม่เสียหายแน่ผมว่าดีไม่ดีถ้าดูเป็นดูเนื้อเป็นดูอะไรเก่งๆอาจจะได้ของดีที่แบบว่า ราคาไม่แพงมากอ่ะได้เช่าหาบูชากันแบบสบายใจอ่ะ นะครับโอเคเพื่อนๆมาดูพระกัน นะ นี่ผมล้างด้วยน้ำร้อนนะต้มน้ำร้อนแล้วก็เอามาแปรงมาปัดฝุ่นปัดคราบออก นะ สภาพก็เลยสวยอยู่นะแต่ที่ผมบอกว่าเนี่ยไง การตัดนะเห็นไหมมันตัดเห็นไหม หล่ออย่างนี้น่าจะเป็นหล่อช่อหล่อแบบว่าหล่อเทเห็นไหมมีช่อมีอะไรเนี่ย แต่แปลกว่าพระแบบ มันมีรอยร้าวมันมีอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมีรอยร้าวรอยแตกเห็นไหม มีรอยร้าวรอยแตก นะ น่าจะเป็นอย่างนี้ครับเหมือนกับประกบพิมพ์กันนะเห็นไหม เหมือนมีสองพิมพ์สองหน้าหรือว่ายังไงอันนี้ข้อมูลเนี่ยผมก็ไม่ นะเห็นไหม ไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าโอเคถ้าเพื่อนๆรู้จักเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆ มีข้อมูลดีๆก็คอมเมนต์เข้ามานะเป็น ผ้าหล่อแต่ว่าผมว่าเรื่อง วัตถุดิบนี่แหละตัวสำคัญที่ทำให้ผ้ามีรอยแตกรอยแยกเนี่ยวัตถุดิบที่ทำไม่รู้ว่าทำจากตะกั่วหรือทำจากอะไร หรือทำจากเนื้อผสมอะไรเข้าไป มันทำให้ พอมัน นะความเหนียวแน่นหรือว่าการควบแน่นของ โลหะเนี่ยมันไม่แกร่งไม่แข็ง เพราะว่าผ้าถ้ามันเป็นการหล่อแบบเห็นไหม ทั่วๆไปเนี่ยความแกร่งความแข็งมันก็จะแบบถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนื้ออะไรอย่างเงี้ยก็แน่นปึ๊กเลยอย่างเงี้ยเนื้อทองเหลืองอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วเนื้ออะไรผสมเข้าไป อาจจะมากไปด้วยด้านใดด้านหนึ่งอ่ะ นะโอเคข้อมูลก็เอาประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆรู้จักเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆรู้ข้อมูลดีๆก็แนะนำกันเข้ามานะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเจอและรู้จักและดือเป็นเนี่ยนะผมว่าพระแบบนี้ก็มีโอกาสได้ของดีนะเพื่อนๆนะ สวัสดีครับ